สวัสดีครับ TheGuidelanna นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ร้านจิราโซนะครับผมร้านอาหาร อิตาเลียนครับร้านนี้ร้านอร่อยนะครับ ร้านแนะนำร้านหนึ่ง ก็มาทานอาหารกลางวันครับ ตอนนี้เราดูบรรยากาศนอกร้านนะครับ ร้านอยู่ที่บริเวณ นี่ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าสี่แยกกลางเวียงนะครับผม
We had a
TheGuidelanna นะครับ ผมก็อยู่ที่ร้านจิราโซครับ แล้วก็เมนูตรงนี้นะครับ ข้างหน้าเป็น Parma ham นะครับ เสิร์ฟมาบน
two doors coming
แคนตา ลูปนะครับผม
and the rest
รสชาติเข้ากันนะ หลายคนอาจไม่เคยทานแต่ผมลองทานแล้วอร่อยมาก มันจะมีรสชาติเค็มๆของ
ceiling.
แฮมนะครับ แล้วก็รสชาติหวานตัดกันของแคนตาลูปครับ
And my father
อร่อยมากครับ
in buying books.
นะครับ
Yeah.
แล้วก็อีกจานหนึ่งนะ ครับ
So I sort of grew up with books and feeling for books.
เป็น
Yeah,
จานนี้ครับ เป็นสลัดปูครับ
Yeah. Well, paperbacks used to be just glued, but you know the way they did them before, where they were
หน้าตาน่าทานมาก ครับ นี่นะครับ สลัดปูครับ
sewn back, you had to cut them open and they were kept. But anyway, so it's a bit of a, I don't know, it's certainly not a passion, it's a bit of a hang up with me. But anyway, with the Thai politics, I mean, the Thaksin crowd, that's just
ครับ แล้วก็ จานสุดท้ายนะครับ อีกจานหนึ่งเป็นเฮาส์สลัดของที่นี่ครับ
classical kleptocracy,
หน้าตาน่าทานมากครับ
coupled with
แล้วก็ข้างในที่กรอบๆเนี่ยนะครับ ผมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
even an honest
ข้างในนี้เป็น คล้ายๆเป็นเกี๊ยวห่อชีสนะครับ
majoritarian,
ผมอร่อยมากครับ
i.e. we want the majority of votes so we can do
นี่ครับ ดูข้างในจะมีชีสอยู่ข้างในนะครับ
And then you have this
อร่อยมากครับ อันนี้เป็น เฮาส์สลัดของที่นี่ครับ ร้านจิราโซ่ครับ สี่แยกกลางเวียงครับ ถ้ามีโอกาสมาเชียงใหม่นะครับ อยากทานอาหารอิตาเลียนอร่อยๆลงมาร้านนี้ครับ
Every page Mussolini. I read a biography of Mussolini. I bought it because of that.